สบายดีนาะท่านผู้ชมมือนี้กัมะหอดเนี่ยหมู่บ้านที่ว่าเพันเห็ดเอาวัตถุระเบิดมาเห็ดเป็นบวงนะท่านผู้ชมเนาะสบายดีไหมแต่ปะใช่ปะเมื่อนีนเป็นบระเห็ดสชเหบรเ็ดมันไม่พักหลายมือแล้ก็ะเอบ้าน โรพยาบาลตลอดตลอดเนาเสียดายได้มากมาถึมือแม่เลยให้หมดทุกอย่างเลยหลงนานๆการบ้านนี่ส่องอยางให้เสือไว้แม่นแต่ที่หน,นึ่งแจกวัตถุระเบิดเนาะแม่ก็ระเบิดแบบนี้ลูกตัวเรียนวะอ๋มอมึงหนักหนึ่ง อันนี้เป็นขี้เทาอ่าขี้เทาค่ะดางไฟแล้วเฮ็ดทงเฮ็ดทงแบบนี้แม่พิมพ์แบบนี้อ๋อแม่พิมพ์เแม่พิมพ์บวงแม่นอ่ะบวงยังมีตัวเฮ็ดอยู่บ้านนี่แม่เลยรมเนี่ยเม่นกับบ้านแม่นละกันอ่าหลายปีนี่แม่เฮ็นนะต่างๆอันเห็ดยาวเห็นแหนจากพ่อจากแม่มาเนอะ เห็ดมะาลายปีเยเเยาายป๋เลยเอาวัตถุระเบิดนี่เห็ดมะลายปี๋เหรอแม่แม่ก็ระเบิดแม่ยังไปไว้เงินคุณมันมันกระจ้าเอาป่ามาแล้วเอาได้ไปไว้เงินค<อ>ุนนี่ก็แม่โชคดีเนาะมาเข้ามาทามกับผู้รีมาเจอเจ้าเลยแม่ก็เห็ด <laughs> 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 จริงทุกอย่างอ,อันนี้เป็นเตาตัวนี้ลูกเอาเห็ดแท้ๆอันเตาที่เคนรอแม่และเตาเรตัวได้เห็ดบวงเห็นไหมตัวนี้ แบบโลในนี้นี่แบบนี้เห็ดบวงจังได้ตัวนี้นี่มันเห็ดไตัวนี้บ่เปอยู่ตัวนี้เล็กตัวนี้นีเห็ดได้แบบโลมันให้ตัวนี้ Anti ็ดไ่นี oh, ้เัวนี้มี่เมเห็ดมาจากปีเลนเห็ดอ่อนมาเห็ดสิบปลายปีได้ลูอโอ้เขากำลังโมหูจักเนาะสิบปลายปีตะกี้กัน อันไทยแม่นี่เฮ็ดตะบวงนี่มันตลาดน้อยเนาะแล้วใครมีแขกมาเที่ยวเนี่ยรายอย่างไรแม่ยังเฮ็ดหมดทุกอย่างกับเจ้าสั่งส่วนแรกเขาเจ้าสั่งไอแม่ยังตีมาเนี่อันประเภทบวงนี่แท้มันได้ขายอยู่ตลอดแต่ว่ามันบ่มีอันวัตถุนี่เฮ็ดโอ้าซื้อได้ชั้ล่างเฮาก็เฮ็ดลดส่วนแรกเป็นวัตถุตัวนี้เป็นเฮ็ดบวงหรือเปล่าเฮ็ดบวงเฮ็ดเครื่องอันนี้เขาเจ้าสั่งเฮ็ดบวงด้วยญ่แม่เบิดแล้วบ่ บ่วงใหญ่นี่แหละบ่วงใหญ่ถ่ายท่าำผสมเหมือนกันแสดงว่ามีแต่บ่วงเกษตรหรือเปล่าบ่วงใหญ่นี่ก็นนะจะเอาหมดเลยมแม่อันเฮ็ดร้ายแต่แม่ส่งมือล่าไว้ขายแขกน,นี่เขาจะได้เอาหมดเลยขายจะได้หนึ่งอันจ,จะได้หนึ่งอันนี้อันสิบพัอนอะันสิบพันแม่เนาะเขาสิซื้อมาเป็นที่ระลึกอยู่แม่อันตัวนี้ก็ไข่เบียร์ได้เลยอ๋ออันนี้เป็นคลองไข่เบียร์นะแม่ไข่เบียร์นี่ทำผสมเห็ดจาก วัตถุระเบิดได้เลยนะโอ้มีหูบสางนี่เมนหูบสางอันนี้ก็ไข่ไข่เยียนกแอนเนาะเป็นอันนี้สัญลักษณ์ของเสียงขวางแมนแผนที่ลาวอืมไข่เยียได้ตัวนี้แผนที่ลาะอันเท่าไรเนี่ยเมนที่ห้าสิบอืมนกแอนดิแมนก็เฮาเฮ็ดเครื่องตัวนี้ค่ะจะเฮ็ดยากื้อ มันมีแบบมีบ่วงนี่ตัวนี้เฮ็ดยากเนาะแม่น่เฮ็ดยากตัวนี้เอาสิเอามยนึงก่อนเเอายางอันนกที่ระลึกเอา่ง้ีแม่มี่วงใหญ่บ่ล่ะ่วงตัวใหญ่เจ้าเลยนี่น่ะแม่กไว้ีหลายเเพราะาเจ้ามหลายได้มือ เพินนพ่นเอาสินส่วนของระเบิดตัวนี้น้องมาเห็ดบ่วงมีตาวระเบิดตัวนั้นไหมลูกไทยเลยเพิ่นเอาสินส่วนตัวนี้ที่มาเห็ดบ่วงเห็ดหูสังอะไรยังเดี๋ยวเพิ่นกำลังไปเอาระเบิดใบเบิ่งกันอืม้ม ตัวนี้ว่แม่มาเห็ดสินส่วนตัวนี้ว่ามาเห็ดนี่่บแตกรลาวเขาจะมาเออตัวนี้บแตกเลยตัวนี้เด้อคนมั่งหัวอ่องนะช่วงแรกแม่เอาสินส่วนตัวนี้ทางปาเนี่มาเห็ดเป็นบวงอันนี้ม่นบแตกแล้วคนแก่สาระยงดอะ เ่องไหนบ้ามีอนมีทองหัวทองแดงลนะ <c oughs> ้วแต่ส่วนไหนแม่ไปหาเองบ่าบทุระเบิเดนีน่จังได๋เข้าไปหามหาใอไหั่น่ะเมนมาตะถังลงแจงก็แเละอ้าจามาเที่ยวทงลงแจง,งก็อไรปาหมายแจ่ลงแจงเราเอาเศษตัวนี้มันลกทางนั้นขึ้นมาคนหามาะตั้งลองแจงมา่อ้แร่นอยู่ลองแจงนี่ลายเห็น่หลายลองแจงลูกเป็นไ เขาเมาื่อเขามาเที่ยวเลยทีหนึ่งเนี่ยเมื่อเขามาเที่ยวที่สองเลยเนะี่ยเขาเดินทางมาแต่ใส่สมบูรณ์บางบางสองสามเดือนหลังเนะี่ยแหละแล้วออกทางรองแจกนเขามา่นี้แนะหละแต่เขากำลังไปเห็นคลิปเขาจะเขาเลยสนใจมาใหม่ในะก็มาวเวียดในก็ได้ออกมาหามาเบิ่งเนี่ยเขาสิป,ปัก์มุดเน,<ะ>นี่ยเพื่อให้คนอื่นมานะมามาถือมาง่ายนะแต่เขามาอะไรก็ยัง ทำมาแม่แม่บ่ค่อยเล่นโดยแม่มีหยังยังอย่ากแนะนําให้คนมาบ่หรือว่าจังได๋อยากให้สออตลาดอีกแค่เลยอยากให้เข้าเบิ่งทางเลีนมามากสนับสนุนเนาะแม่นเครื่องอีนี่แมนเฮ็ดอีแม่เฮ็ดเองกันหมเลยแม่นแม่เฮ็ดเองเป็นอะไรมันเป็นสินค้าหัตถกรรมประจามู่บ้านเด้อแม่นบ่นนี้ อันเอิ้นว่าอันลาวนี่ผลิตอันนี้ก็มีแต่บ,บ้านแน่อ๋อซึ่งมีแต่บ้านนี่บ้านเดียวนะท่าผนผู้ชมมที่ว่าเพิ่นเอาวัตถุระเบิดมา mm hmm. เฮ็ดเป็นบ่วงนี่เนี่แล้วก็ของใครเบียร์นะอ่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่10กว่าปีแ<ค>ล้วเนาะเฮ็ดแต่รุ่นรุ่นแม่รุ่นพ่อมาแะไหหรแม่นบ่แม่นรุ่นแม่รุ่นพ่อเฮ็ดมาแล้วก็ตอนนั้นเฮ็ดตะบวงตะก่อนนั่นนะ แล้วใครข้าเจ้ามีแขกมาเที่ยวแล้วข้าเจ้าสั่งแบบนั้นแบบนี้สร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาเป็นลายแนวข้าเจ้าสั่งไเห็นไหมเสียดายเนาะเมื่อนหร่มาโบโบเลเฮนโบเลเฮนโบเลเฮนเพป็นเห็ดว้าพ่นมี่ยังข้าบ้านบุนบ้าทเมื่อไหร่เมื่อนี้มีมีงานอยู่บ้านเนาะไอ้เฮ็ดควันเฮ็ดควันปีใหม่แล้วข้าวเจ้าเห็ดควันลอ่ นี่จะเป็นบวงเล็กน้อยนะเนี่ยนะเวลาชงกาแฟอันนั้นอันละสิบพันนะท่านผู้ชมเนาะบ้านซื้อซื้อบ้านยังไงบ้านนาเพียเมืองพระใสเนาะเป็นเตาที่วแบบมันหอม เห็นอ่อข้าเจ้าคนไทยมาถ่ายอะไรคิปแม่ฉะนั้นดังไฟสไลด์ไม้ตัวนี้ดังยังได้ไม้เนื้อมันไม่ค่อยว่าันจะมีเปลวตัวนี้ดังต้มใส่ด่างเปื่อยไม้ตัวนี้่างได้ดีมียังไงเบอร์ยี่บอแก็มีแต่เทคนิคก่อนเบิสเด้หรอแม่เอ การเนี่ยก oh, ็มีแต่บรรจุระเบิดตัวนี้ตัวนี้เป็นเหตุบนถนนเหรอเนี่ยตัวนั้นเหตุบนถนนเาแบบว่าแขกมาเที่อยากปั่นจอยไดเห็นวัตถุของสงครามเออโอ้ตัวนี้นักแขงจริงเลยนี่ยน่าแขงครับนี่ก็คอยจีซื้อเป็นจีระลึกเหมือนเนาะแทนทีประเทศลาวซึ่งเหตุด้วยวัตถุระเบิด งามเลยนะเพิ่นเฮ็ดเอ้ยแม่คนนี้ว่าเฮ็ดส่งไปต่างประเทศนเพิ่อนกันไหแม่นซึ่งต่างประเทศเข้าเจ้าสั่งเครื่องลายแน็ตข้เจ้าสั่งเฮ็ดไปทางตะวันออกอันนี้อันอยู่พอท่านนี้นนข้าเจ้ามาเทีย่ยวนะข้าเจ้ามาเที่ยวแล้วข้าเจ้าจะได้เป็นที่น,นั้นข้าเจเ้าก็ซื้อซอดแม่นผู้ใดมาเที่ยวก็ต้องได้ซื้อแม่นนั่นเป็นที่ระลึกเพราะว่า เหตุจากวัตถุระเบิดนอนทุกคนเนาะผู้ใดสนใจกับทักมาทางคอมเมนต์เอาหดายนี่ว่าอ่าอันนี้อันนี้แม่ยเป็นไหนเป็นที่ระลึกนอนบริสุทธิ์เล้แท่านผู้ชมเนาะเป็นเตาขอบใจหล้ยเลยเมียซื้อยังก่อนดืมละซื้อละซื้อเมลาเนาะซึ่งเหอนเพันลงมาผู้ที่เส้นทางหนี่งผู้ที่มาเจอคือเหว่พนเลยมันด้เจอเลย ซื้อบ้านอ่าหน้าพี่อโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วสำหรับอยากผู้ใดอยากมากใายมาถ่ายตอนเพิ่นตีตอนเพิน่นรอกับคอมเมนต์มาไดนะ้เนาะได้สิมาถ่ายเบิ่งอีกขั้นอ่าท่านผู้ชมอยากเบิ่งนะ<อ>แด้ว่ามามื้อนี้ก็รู้สึกว่าเสียดายอยู่มาบ่เ,เห็นเพิ่นเฮ็ดกัโอกาสนาเนะาะถ้าท่านผู้ชมอยากเบิ่งก็ เดี๋ยวสิน่าถ่า,ายเบืองใหม่เทียวนะนานาะซึ่งอันนี้เป็นบ่วงบ่วงก้าวใจนต่้ักาสแล้ว้จาเลยมาสิกว่าปีแลนะ้วเนาะสิบปลายปีีเปปดอ่า S <S โอเคแม่แล้วขอบใจดนะ้จอยนออกเมื่อกอก่อนมาเลยโอกาสหนาชิมาหาไหมเนะี่ยสบายดีเด้เ okay. อโอเคอ้าเส้นทางมันกำลังเหตุใหม่นะ่ยเอาลนะโอกาสหนาเราตามปสมนะสิพานาสิพา,าเอาเบงเขาวิธีเขาเหตุอีกสิชิพาเมื่อเดี่ย่อยม,มาเขาเจะเอามีเหวียกไม่มูบานนะเหตุควันเหตุลูกแขนกัน เขาก็ได้ผักบริเ็ดซัมบันโอกาสนาสิม,มาไทายนะคุผู้ชมเบิ่งวิธีขาอเห็ดบวงจากวัตถุรเะเบิดนะสำหรับทุกคนอยากเบิ่งหรือว่ายังไงคอมเมนต์มาได้เด้อเพื่อให้เป็นกำลังใจของมาอีกเพราะว่าใช้เวลามาี่กายชั่โมงเติมเนาอออกมาจากเวียงไกลเติมประมาณ4ประมาณ7มมมมจชั่วโมงเนาะจังหวหอน ซึ่งอ,ออกจากในเมืองตัวเมืองเมืองปแปะของมันนี่มาหาเมืองพาาสไนน์ประมาณสิบสิบหาสิบพกรับซึ่งมากเลยกระทาทางมากเลยเดี๋ยวนะเพระาะว่ามันมีมุดมี่คอกระปักมุดเมนเดอร์อ่อ,อยเหละเพื่ได้มากกับเสื้อทามองไหนเนาะเมืองพลาสไนน์มุบาน์เฮดบวง